40 ยังแจ๋วเมพิชญ์นาฏควงแฟนดินเนอร์ฉลองวันเกิด วันเกิดปีนี้ของนางร้ายสุดเซ็กซี่ เมพิชญ์นาฏ สาขากร แฮปปี้สุดๆ เพราะมีหวานใจ บิ๊ก อัครวัฒน์ คงสิริการ อยู่เคียงข้างตลอดจัดงานวันเกิดกัน2ต่อ2ในร้านอาหาร ปรับตัวอย่างเหมาะสมในช่วงวิกฤตโควิด-19 โดยปีนี้สาวเมย์อายุครบ 40 ปีแล้ว พร้อมแคปชั่น แค่เธอก็พอสองเราในร้านอาหารและเค้กที่เพื่อนๆส่งตามกันมาแบบรัวๆขอบคุณค่ะพอแล้วนะ ทานไม่ไหวแล้วแหวว #happybirthdaytome #maypitchybd2021 ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ